เฮ้ย ขึ้นไปทำอะไรบนนี้ปุ๊กปิ๊ก ทำลายหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊กปิ๊กทำลายหนู เฮ้ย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  ปุ๊กปิ๊กไปทำอะไรบนนี้ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊กปิ๊กทำลายหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊กปิ๊กไปทำอะไรบนนี้เฮ้ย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  ขึ้นไปทำอะไร ไปทำอะไรบนนี้เฮ้ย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  ปุ๊กปิ๊กทำลายหนูเฮ้ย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  ปุ๊กปิ๊กทำอะไรบนนี้ เฮ้ยเฮ้ย ปุ๊กปิ๊กทำลายหนู เฮ้ยเฮ้ย ปุ๊กปิ๊กไปทำอะไรบนนี้เฮ้ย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  ขึ้นไปทำอะไร ไปทำอะไรบนนี้เฮ้ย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  ไปทำอะไรบนนี้